พระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่ เนื้อแตกลายงา พิมพ์นี้ก็นิยมในสมัยก่อนนะฮะ เนื้อจะออก เป็นไข่เทียน นะฮะ จะดูทาง ด้านบนขอบซุ้มได้นะครับผม ทั้งสองฝั่งจะมนนะฮะ เห็นไหมครับเพื่อนๆ จะเป็นเหมือนแบบเป็นความเก่าฮะ สองฝั่งเลย ครับ เนื้อจราน แตกลายงาออกแก้วนะฮะสวยมากๆส่วนใหญ่ที่เจอเนี่ย สภาพจะไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ องค์นี้จะสมบูรณ์ทั้งฐานสิงห์นะฮะ แล้วก็วงแขนนะครับซ้ายขวา แล้วก็ทางเศียรนะครับผม แล้วก็พระเกศยาวจรด ปลายซุ้มนะครับทั้งสองด้าน จะสวยแบบธรรมชาตินะครับ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่พิมพ์นี้ ส่วนใหญ่ ตามโรงงานพระเครื่องนะฮะและพระปลอม เรซินนะฮะด้วยคอมพิวเตอร์ต่างๆจะค่อนข้างที่จะทำออกมาเยอะมากนะครับสำหรับพระพิมพ์นี้ และก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ จะเป็นพระย้อนยุคนะฮะ สำหรับ พระสมเด็จวัดระฆังที่จะมีการทอดผ้าป่าในแต่ละปีนะครับ ทั้ง100 ปี118 ปีนะครับ พิมพ์นี้แตกลายงา ทางวัด ระฆังโฆสิตารามนะครับ จะออก นะฮะมาเยอะมาก เป็นพระทำใหม่นะครับผม แต่ที่เอามาให้ดูในวันนี้จะเป็นพระเก่านะครับผม ดูจากมวลสารที่แตกละเอียดทั้งสองข้างนะครับเพื่อนๆจะหาดูยากครับพิมพ์นี้ นานๆทีจะหลุดมานะครับ จะแตกลายงาแบบธรรมชาติเพื่อนๆดูซอกแขนจะชัดเจนนะครับ แล้วก็ทั้งหัวเข่านะครับ จะหาดูยากๆนะฮะเดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่จะเป็นพิมพ์ใหม่ๆนะฮะเนื้อเนี่ยจะเลื่อมนะฮะส่องลงไปเนี่ย จะเป็นเหมือนลายแก้วแตกเลยนะฮะเป็นลายแก้วสวยมากๆ เห็นไหมครับเพื่อนๆ นะครับ ด้านหลังนะครับผมขององค์พระ จะเป็นรอยปูไต่นะครับองค์นี้ถือว่าสวยมากๆจะเป็นรอยปูไต่เป็นรอยย่นตามอายุกาลเวลานะครับเนื้อนี้จะออก เป็นเนื้อผงช็อกมากนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ผมให้ดูรอบข้างเลย พระเก่านะครับ ชัดเจนครับ เห็นไหมครับ ครับ องค์นี้พิมพ์นี้ค่อนข้างที่จะหาดูยากนะครับเพื่อนๆ ครับส่วนใหญ่ เซียนพระจะนิยมเล่นเนื้อนี้กันเยอะนะครับจะออกเป็นวัดระฆัง วัดเก่านะครับผม เป็นพิมพ์ ระฆัง ไหวใหญ่นะครับ ครับหรือก็คือ ซุ้มใหญ่นั่นเองนะครับผมสวยไหมครับเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้เซียนที่ว่าเล่นพระสมเด็จวัดระฆังจะหาดูพระแบบนี้ยากนะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็น สมเด็จวัดระฆัง พระโรงงานเยอะนะครับ แล้วก็เรซินนะฮะ ที่ว่าทำมาใหม่นะครับเพื่อนๆจำพิมพ์เอาไว้เลย ผมก็บางทีเก็บ ได้เรื่อยๆนะครับถ้ามองแวบเดียวเราก็ เทียบกัน 40-50 องค์นะครับสามารถจับแล้วก็ดูทั้งมวลสารพิมพ์เพิ่มทุกอย่างส่องกล้องวับเก็บได้เลยครับผม เนี่ยนะครับเนื้อเป็นประกายเลยจอแก้วนะครับอันนี้ผม ให้เพื่อนๆชมเผื่อจะเจอในท้องตลาดนะฮะเห็นฐานสิงห์ไหมฮะงอนเห็นไหม ฐานที่สองนะครับเนี่ยครับฐานที่สอง เห็นไหมฮะงอนชี้ขึ้นเลย แล้วก็หัวเข่านะครับ หัวเข่าจะติดกับ ตรงวงแขนด้านซ้ายนะครับ แขนด้านซ้ายก็จะเว้าสูงกว่าด้านขวานะครับ ครับขอบพระคุณมากครับเพื่อนๆสวัสดีครับผม